สวัสดีครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักบอนสีนะครับผม เอาเราเข้าตรงไหนเนี่ย
พอเข้าผิดทาง
วันนี้นะครับก็จะพาพี่เพื่อนๆนะครับผม เข้าทางไหนอ่ะ มันไม่มีทางเข้าอ่ะ
อ๋อพ่อเข้าผิดทาง
มันต้องไปยูเทิร์นไหมอ่ะ
ไม่เปิดปะ
หรือว่าพ่อต้องเลี้ยวเข้าซอยนี้ปะ
ฮะ
เลี้ยวเข้าซอยนี้ดูปะ
เลี้ยวเข้าซอย ออกมาเร็ว <laughs> จะเข้า
อุ้ยรถเท่อะ
แล้วสวยจังเลยเหมือนมินิคูเปอร์เลยอ่ะ
รถไฟฟ้า
นะ ไปได้ไหมเรา ก็วันนี้เราก็จะพา เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมไปเที่ยวเต่าเนาะนะครับผมไปดูตลาด ไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวนะครับผมอยู่ตรงปราสาทกับประโคนชัยนะครับผมอยู่กึ่งกลางนะครับ ว่า ข้างในนะครับผมจะมีอะไรขายบ้างหรือว่าข้างในจะเป็นที่ท่องเที่ยวแบบไหนเนาะเราไปดูกันนะครับผมซึ่ง เต่าตัวนี้นะครับผมเห็นออกทีวีอยู่นะครับผมไม่รู้ว่ารายการอะไรเนาะแต่ว่า ก็เห็นเพื่อนๆนะครับผมเขาเข้ามาถ่ายกันเยอะแยะมากมายเนาะเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับว่า ใน ข้างในอ่ะจะมีอะไรบ้างนะครับ ไปได้ไหมนี่ตรงนี้เข้าได้ไหมเนี่ย เราเข้าด้านหลังนะ แล้วเราจะอ้อมไป อ้อมโน่นเนาะ ข้างหน้าอ้อมไปข้างหน้านะครับ นี่นะครับผมนี่เป็นด้านหลังนะครับผมเมื่อกี้นี่เขาทำถนนเนาะก็เลยไม่ได้เข้าตรงเลนที่เป็นทางเข้านะครับผมก็เลยอ้อมมาด้านหลังเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนี่เราเห็นลานจอดรถแล้วนะครับ ครับผม ไปดูกันนะครับ ลานจอดรถตรงไหนเอ่ยนะครับผมที่ร่มๆหน่อยเนาะ ตรงนี้ ใจพนักงาน โอเคนี่นะครับ จอดตรงหรือเปล่าเนาะไปลง นะครับผมเราจะพาไปชม สถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมแล้วก็เป็นศูนย์อาหารด้วยนะครับ ว่าที่นี่เขามีอะไรขายบ้างนะครับผมหรือว่าเขามีอะไรที่แบบว่า น่าสนใจบ้างนะครับผมเห็นออกรายการทีวีแล้วก็มีพี่เพื่อนนะครับผมมารีวิวเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ตัวใหญ่มาก <laughs> ก็มีคนมาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับ เอ้า แมส ลืมใส่แมสมา เราไปชมกันนะครับ
อะไร
อันนี้ก็จะมากับเด็กๆนะครับผมนี่นะครับผมสุดหล่อของเราและก็สุดสวยนะครับผม <laughs> นี่ก็ตรงกับวันที่ 22 เมษายนนะครับ เวลาตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบจะเที่ยงนะครับผม ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะครับ เป็นศูนย์รวม
เดี๋ยวบอกนะเข้าไปมีเป็นผู้หญิงขาว
ใส่แมสก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นทางเข้านะครับ นี่ครับผมก็มี ของฝากเยอะแยะมากมายเลยนะครับพี่เพื่อนๆนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นใต้ท้องเต่านะครับผม เป็นโครงหลังคาโอ้โหใหญ่มากเลยนะครับ นี่มีชั้น2ด้วยนะครับผม ชั้น2ก็น่าจะเป็นร้านอาหารหรือเปล่าเนาะ เรามากับเด็กๆนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย
ข้าวนี่อร่อยจริง
ข้าวบายสี
ข้าวบายสีหอมมะลิ 100% หอมด้วย
หอม
หอม
น่าจะเป็นข้าวหอมเนาะ ไป นี่ครับพาเดินชมนะครับผมว่ามีอะไรบ้างเนาะอยู่ด้านใน อะไร
อันนี้อร่อยมาก
อะไรมันคืออะไรเอ่ย
มันเป็นเม็ดข้าว
อ๋อข้าวโอ๊ตนี่นะครับ พาเดินไปศูนย์อาหารโน่นแหละ พี่ใหม่พาเดินไปศูนย์อาหารไป เดินชมก่อนนะ โอ้แอร์เย็นจังเลยตรงนี้ ก็เย็นอยู่เหมือนกันนะครับผมนี่ก็จะเป็น จุดชำระเงินที่โน่นนะครับผม ก็มี ที่ขายของฝากเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่นะครับผมนี่เราตอนนี้เราก็อยู่ใต้ท้องเต่านะครับผมตอนนี้เขาก็จัดเวทีอะไรไม่รู้นะครับผมตรงโน้นนะครับ ก็จะเป็นไวน์โอ้ยน้ำผึ้งนะครับ นี่เป็นไวน์ผลไม้นะครับผมขวดละ325 บาท นี่นะครับ น้ำผึ้ง นี่เป็นมะม่วงกวนนะครับ ที่เป็นทอฟฟี่กะทินะครับกล้วยกวนนะครับผม แต่ผมชอบทานในตัวนี้นะครับ นี่ครับผม นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาซื้อกันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นของเล่นนะครับผม <laughs> นี่ก็เป็นตุ๊กตานะครับผมก็จำหน่ายเหมือนกันนะครับตัวละ170 บาทนะครับผม สวยๆน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับผมเหมาะที่จะไปตั้งไว้หน้าร้านนะครับตอนนี้ มีว่าวด้วยนะครับผมโน่นนะครับผมว่าว นี่นะครับผมว่าวนะครับผม เป็นว่าวแต่ว่าเขาใส่ผ้านะครับ นี่น่าซื้อไปนะครับผม ไว้หน้าร้านนะครับผมนี่ หมุนดีดีนะครับผมเนี่ย พอโดนลมเขาก็จะหมุนนะครับผม นี่นะครับ สวยน่ารักดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะครับ เราพาเดินชมนะครับ ตรงนี้เป็นที่นั่งเล่นนะครับตรงนี้ นี่เป็นที่เสี่ยงดวงนะครับผมตุ๊กตานะครับตู้หยอดเหรียญตู้ หยอดเหรียญตุ๊กตานะครับนี่เป็นที่เด็กเล่นนะอุ้ยมาดูปลา อันนี้เป็นปลานะครับ นี่เป็นปลาของแท้นะครับผมสวยมาก นี่น่าจะเป็นปลาบึกนะครับข้างล่าง นี่เพื่อนเห็นไหมครับ ตัวสีขาวก็มีนะครับผมไม่ใช่ของปลอมนะครับนี่เป็นของแท้นะครับ อุ้ยปลาดุกเผือก เนี่ยปลาดุกเผือกสวยมาก นนสีคล้ายๆปลาคาร์ฟเลยนะครับปลาดุกเผือก นั่นจะเป็นเต่าหรือว่าเต่านะครับผม นั่นเป็นเต่าจริงๆหรือเปล่านะ สวยมากนอกปลาบึกตัวใหญ่นะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูบ่อที่สองกันเนาะ นี่เป็นต้นไม้จริงๆนะครับ ระวังนะครับผมถ้ามีเด็กก็ระวังเด็กตกน้ำครับ นี่โอ้ยนี่เป็นปลาคาร์ฟนะครับ ปลาคาร์ฟสวยมาก นี่นะครับผม พานั่งชมแป๊บหนึ่ง ตรงนั้นก็จะเป็นที่แบบฟองอากาศนะครับตรงนั้น นี่ก็จะเป็น ปลาคาร์ฟ สวยจริงๆครับ ข้างในก็จะมีปลาคาร์ฟนะครับ สวยงาม ก็จะเป็นที่ระบายน้ำครับผมก็มีออกซิเจนเนาะทำให้ปลาเขาอยู่แล้วมีความสุขนะครับผมก็คือ เขามีออกซิเจนอยู่ตลอดเวลาน้ำก็ไม่เน่าไม่เสียเนาะทำให้ปลากินอาหารดีตัวโตอารมณ์ดีนะครับ นี่เป็นโต๊ะนะครับเด็กๆก็เซลฟี่กันใหญ่เลยนะครับเนี่ย
หนุ่มหล่อดูดน้ำพริก
นี่ ครับเป็น เก้าอี้ที่สวยงามมากเลยเนาะของราชวงศ์ชิง <laughs> ถ้าจะไปอยู่ราชวงศ์ไหนไม่รู้นะครับผมแต่เก้าอี้เป็นเก้าอี้ลายมังกรนะครับผมสวยงามมากนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวพาเดินชมทั้งหมดเลยเนาะใน ใต้ท้องเต่านะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินจุดท่องเที่ยวนะครับผม อยู่ที่ก่อนถึงไปปราสาทนะครับผมถ้ามาจากทางโคราชนะครับแต่ถ้ามาจากทางสุรินทร์นะครับผมก็ก่อนถึงประโคนชัยนะครับผม นี่เป็นไม้ของแท้นะครับผมไม้จริงๆนะครับผม ตรงนี้เป็นไม้นะครับ ต้นไม้จริงๆนะครับผมสวยงามมากนะครับ ดับด้วยหลอดไฟก็สวยนะครับผม ข้างหน้าเป็นต้นไม้นะครับผมต้นไม้จริงๆเลยเนาะสวยงามจริงๆครับ นี่ก็จะเป็นที่นั่งเล่นจุดเช็คอินโอ้ไม่ใช่จุดถ่ายรูปนะครับผมเข้าไปข้างในแล้วถ่ายรูปได้นะครับเดี๋ยวพาชวนเด็กๆพี่ไม้ พี่ไม้ ไม้ นี่จุดถ่ายรูป เรียกเด็กๆก็ถ่ายรูปนะครับผม ตรงนี้เป็นที่ถ่ายรูป นี่หนูเข้าไปนั่งในนี้ เข้าไปนั่งในนี้ถ่ายรูปได้เนี่ย ตรงนี้เป็นต้นไม้ใหญ่มากนะครับแล้วก็ถ้าเรามุดเข้าไปข้างในก็จะมีโต๊ะนั่งถ่ายรูปเซลฟี่นะครับผม <laughs> เด็กๆนะครับผมเขาก็ไปถ่ายรูปเนาะอ่ะพี่พินต้าถ่ายรูป พินต้าถอยพินต้าถ่ายรูปอ่ะ ยิ้ม นี่นะครับที่ไหนก็เซลฟี่อ่ะถอดแมสหน่อยถอดแมสหน่อย ครับ
เอาปูนมาโปะไว้
<laughs> อ่ะเอาวินต้าเข้ามาวินต้า วินต้าอยู่ไหนแล้ว วินต้าล่ะ ไหน เออมาไปถ่ายตรงโน้นเร็วๆ ไปถ่ายให้ปะ
ไม่เอาไม่ถ่าย
ถ่ายแบบเป็นวิดีโอนี่แหละมาพี่โตโต้มาถ่ายเร็วๆมาถ่ายด้วยกัน
โอ้ยโอ้ย
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเซลฟี่นะครับผมสวยๆน่ารักน่ารักนะครับ อ่ะเร็วๆถอดแมสถอดแมส
ซอยเหยียบ
เรานี่ได้รู้ไหมอะ
นะครับ
อะไร
ถอดแมสเร็วๆโอ้มีไฟด้วยเออพี่ใหม่ลืมเปิดไฟ
เออไอ้นี่เอออีกแล้ว
เออนี่วินต้าฉลาดนี่ยิ้มยิ้มด้วยยกมือด้วย
เออ เออยังกระปอบ
หนังเรื่องอันนี้เรื่องผีปะ
ยิ้มด้วยยกมือด้วย อ่ะนี่
เออ ผีนางไม้ปะ
<laughs> คนหล่อ
อีจะทำง่ายยิ่งได้เลยเดี๋ยว
โอเคโอเคอ่ะพี่ใหม่เข้าไปพี่ใหม่เข้าไป
โอ้ยไหมออกมาเลยนะเธอเข้าไป
นะ ถอดแมสออกที
สวัสดีผู้ชมหน่อยครับ
อ่ะ โอเค โอ้ไฟสวยเนาะไฟ ไม่ใช่ไฟสวยคนก็สวย อ่ะพี่โตโต้เข้าไป พี่โตเข้าไป
พี่โตเขาได้หรือเปล่าก่อน
เข้าไม่ได้หรอ
โตเข้าได้ไหมแบบ
เฮ้ย
โอ้ต้องนั่งยองๆลง
ถ้าจะลำบากขนาดนั้น
นั่งลงได้นี่ไงนั่ง
โอ้โห
นี่ไงเกือบเข้าไม่ได้คนใหญ่ก็เนี่ยสูง200โอ้ยสูง2 เมตรเนาะครับผมก็เข้าได้นะครับนะ โตเข้าได้เหมือนกัน โอเค ก็เข้าได้เหมือนกันนะครับก็เป็นต้นไม้นะครับ สวยงามมากครับ โอเคเนาะเอาเด็กๆได้อะไรกินนะ
ดูสิ ได้เก๊กจืดเก๊กผม
อ๋อได้แล้วเหรอ ซื้ออะไรซื้ออะไร
ไปไปพ่อขนมไปไป
ไว้ อันนี้เครื่องอะไร อันนี้เครื่องอะไรเนี่ย
เครื่องบดเนื้อเครื่องบดเนื้อ
อ๋อเครื่องบดเนื้อนะครับเนี่ย แล้วเราบดได้ไหมเนี่ย อ่ะเนี่ยเนาะเครื่องบดเราต้องดึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไอ้ตัวนี้ก็จะหมุนนะครับ พอหมุนเสร็จเราก็จะได้ข้าวเนาะ เครื่องบดข้าวนะครับก็จะได้ข้าวเปลือกเอ้ยไม่ใช่ข้าวสารนะครับผม นี่ข้าวใหม่ตามต้นฤดูนะครับ รีวิวข้าว ก็มีข้าว ขายนะครับผม ก็ตรงนั้นก็เป็นศูนย์อาหารนะครับตรงโน้นนะครับ ตรงนั้นก็เป็นศูนย์อาหารเนาะทางฝั่งโน้นนะครับผมใครจะทานข้าวเที่ยงเนาะช่วงนี้ก็ เขาทำถนนนะครับผมถ้าไม่เขาทำถนนถ้าไม่มีถนนที่เขากำลังทำอยู่คนน่าจะเยอะมากนะครับ เพราะว่าหาทางเข้าไม่เจอเลยตอนแรกๆเลยขับเลยไปโน่นนะครับ นะครับ
พ่อซื้อนี้ให้หน่อย
อืม ร้อน โอ้โฮ หิวนะครับ นี่ก็จะกลับมาทางเดิมเนาะก็จะเป็นของฝากนะครับผมแต่ตรงนี้ผมชอบมากเลยเพราะว่ามีแอร์เย็นเฉียบเลยนะครับ อืมเย็นๆๆตรงนี้เย็นมากเลยนะครับ มีอาหารขายเยอะแยะมากมายนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวถ้ายังไงเราก็จะกลับกันแล้วนะครับผม ก็พาพี่เพื่อนๆมาเที่ยวมาชมนะครับผมว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะครับน่าสนใจเนาะนะครับผมใครแวะมาทางนี้ก็ เข้ามาชมเข้ามาอุดหนุนสินค้า ที่นี่ได้นะครับผมเข้ามาทานข้าวนะครับผมหรือว่าเข้ามา เยี่ยมชมมาถ่ายรูปเซลฟีนะครับผมน่ารักๆโน่นนะครับผมเขาก็นั่งถ่ายรูปเซลฟีกัน ครับ สวยงามนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมก็ต้องขอบคุณพี่เพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจเนาะนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงโอกาสหน้าผมจะพาไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ